เออ ไม่ยอม นั่น นั่น เนี่ย
สนุกสนุก
อู้
สนุก
เออเออเออ ถ้านอนอยู่เฉยๆอย่างนี้ก็ดีอะลูกเนาะไม่งอแงเนาะถึงเวลาหลับก็หลับอะเนาะ เออ เออ เออ
ทำปาก อุ้ย เช็ดก่อนลูก
เออ เอาใครมา
ไม่รู้ว่าเรามา
ใครมาเอ่ย
ไม่หยุดเลย
ใครมาลูก ใครมาดูดิ ใครมาใครมา
หมาจะได้